ประเทศจีนนะครับเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะปิดกั้นบางอย่างพอสมควรนะครับเราเห็นมาเยอะแล้วอย่างเช่นภาพยนตร์นะครับที่ถูกแบนห้ามฉายในจีนเช่นเดียวกันกับโลกของวิดีโอเกมนะครับก็มีหลายเกมเหมือนกันครับที่ถูกแบนวันนี้แหละครับเราจะมาคุยเรื่องนี้กันตอนนี้ JZB ได้เปิดระบบ Member เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยจะมีทั้งหมดสอง tier ทั้งสอง tier นี้นะครับจะได้รับสิทธิ์ในการรับชมคลิป JZB ก่อนใครรวมไปถึงจะมีคลิปสุด Exclusive ที่ลงให้กับ Member โดยเฉพาะนะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว JZB ได้นะครับด้วยการกด Join Member ช่อง JZB ครับผมเกมแรกที่โดนแบนในประเทศจีนนะฮะก็คือเกม South Park The Stick of Truth เกมนี้อิงจากซีรีส์การ์ตูนโทรทัศน์ของอเมริกาเรื่อง South Park ครับโดยเน้นเรื่องราวของเด็กใหม่ผู้ย้ายไปยังเมืองที่มีชื่อเดียวกันและเข้าไปพัวพันกับสงครามแฟนตาซีอันยิ่งใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์พ่อมดและเอลฟ์ครับซึ่งกำลังต่อสู้เพื่อครอบครอง Stick of Truth โดยตัวเกมจะเป็นมุมมองบุคคลที่สามแบบ สองจุดห้า มิติโดยจำลองความสวยงามของซีรีส์ทางโทรทัศน์ผู้เล่นสามารถสำรวจเมือง South Park ได้อย่างอิสระครับรวมไปถึงโต้ตอบกับตัวละครและทำภารกิจเพื่อเข้าถึงพื้นที่ใหม่ๆขึ้นชื่อว่า South Park มันก็ต้องเกรียนนะครับถ้าใครที่ตามซีรีส์แอนิเมชันเรื่องนี้จะรู้นะครับว่าเนื้อเรื่องมันแสบแค่ไหนเกมก็ต้องคงคอนเซปต์เหมือนกับในซีรีส์ครับก็ล้อเลียนทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเมืองศีลธรรมเศรษฐกิจศาสนาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นประเด็นร้อนนะครับแน่นอนว่าประเทศจีนไม่ยอมรับเรื่องแบบนี้นะครับตัวเกมไม่ผ่านการอนุมัติในจีนต้องบอกว่า South Park เนี่ยเขาเป็นประเด็นกับประเทศจีนมานานแล้วนะครับก่อนวิดีโอเกมนี้ซะอีกถ้าเราดู South Park ไอตัวที่เป็นทีวีซีรีส์เขาจะล้อคนจีนเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับจีนเขาก็เลยแบน South Park ไม่ให้ฉายในบ้านเขาครับพอมาเป็นวิดีโอเกมอย่างที่ผมพูดไปก็ไม่รอดเช่นกันครับเกมต่อไปครับที่โดนแบน Call of Duty Black Ops ทู เนื้อหาในเกมนะครับมันจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าราอู ราอูคนนี้ไม่ใช่ราอูแบบที่เป็นไวรัลในอินเทอร์เน็ตนะครับแต่คือราอูเมเนเดสผู้ก่อการร้ายไซเบอร์ที่พยายามทำให้สหรัฐและจีนปะทะกันครับแค่พล็อตเรื่องพี่จีนก็กำหมัดแล้วนะครับในจากการที่นักการเมืองจีนในเกมนะครับถูกแสดงให้เป็นคนเจ้าเล่ห์มากกว่าจะเป็นกลุ่มที่มีความสามัคคีฮะขัดแย้งกับภาพลักษณ์คอมมิวนิสต์ของจีนอย่างมากท้ายที่สุดเกมนี้ก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ขายในจีนครับโดยพวกเขาให้เหตุผลในการแบนว่าตัวเกมทำลายภาพลักษณ์และกองทัพของจีนเกมต่อไปนะครับเรียกว่าเป็นคู่แข่งกับ Call of Duty เลยและก็เป็นคู่หูดูโอที่โดนแบนจากจีนเหมือนกันฮะกับ Battlefield สี่ ฮะ Battlefield เนี่ยเป็นเกม เอฟ พี เอส นะครับที่เน้นระบบ Multiplayer เนื้อหาของภาคสี่นะครับจะเกี่ยวกับสงครามระหว่างประเทศสหรัฐจีนและรัสเซียครับโดยมีประเทศจีนนะครับเป็นฝ่ายตัวร้ายครับพอประเทศจีนเห็นนะฮะมีเหรอครับจะไม่แบนพร้อมยกเหตุผลว่าเนื้อหาของเกมดังกล่าวได้สร้างภาพลักษณ์เสียหายให้แก่ประเทศจีนมีความเสี่ยงต่อความมั่นคงของชาติในรูปแบบของการบุกรุกวัฒนธรรมโอ้โห ผู้สร้างเกมคงแบบมึงคิดได้ไงวะไอ้คนแบนนะครับแม้ Battlefield สี่ จะโดนแบนนะครับแต่ player ชาวจีนหลายคนยังสามารถเข้าเล่นเกมในโหมด multiplayer ได้ตามปกติครับแฟรนไชส์เกม Resident Evil นะครับมีหลายภาคมากแต่ภาคที่เคยเป็นประเด็นกับประเทศจีนนะฮะก็คือ Resident Evil ภาค หก ครับโดยในภาคนี้นะครับมันจะมี part ที่เนื้อเรื่องเกิดขึ้นในจีนนะครับแม้ว่าจะเป็นสถานที่ที่ถูกสมมุติขึ้นว่าอยู่ในประเทศจีนแต่มองยังไงมันก็คือเซี่ยงไฮ้ไม่มีผิดครับคือภาคนี้นะครับผู้เล่นจะได้เล่นเป็นคริสเรดฟิลด์นะครับทหารอเมริกันที่ต้องเผชิญกับการระบาดของไวรัสที่เกิดจากการก่อการร้ายทางชีวภาพครับส่งผลให้เมืองจีนเนี่ยถูกทำลายครับพอตัวเกมมีเนื้อหาที่เล่าถึงการระบาดของไวรัสโดยรัฐบาลจีนไม่สามารถควบคุมการระบาดนี้ได้ต้องให้กองกำลังสหรัฐอเมริกามาช่วยเหลือมันก็เป็นสิ่งที่กองเซ็นเซอร์จีนเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะเกมนี้ก็เลยถูกแบนครับเพราะทำให้คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติและการวางแผนครอบครัวเสื่อมเสียครับเมื่อกี้ได้พูดถึงเกมที่เป็นโรคระบาดไปใช่ไหมครับเกมต่อไปครับที่โดนแบนจากจีนแล้วก็เป็นเกมโรคถูกเหมือนกันนะฮะกับเกม Plague Inc ครับนี่เป็นเกมจำลองนะครับที่จะให้ผู้เล่นได้ผลิตโรคระบาดนะฮะและไอโรคที่เราผลิตเนี่ยสามารถที่จะแพร่ระบาดจนกลายเป็นไวรัสล้างโลกได้ฮะเกมนี้ได้รับความนิยมสูงมากเลยนะครับยิ่งเฉพาะไอตอนที่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เริ่มแพร่ระบาดในชีวิตจริงนะฮะตัวเกมทำยอดขายได้ถล่มทลายเลยนะครับแต่สำหรับประเทศจีนนะฮะพวกเขาได้แบนเกมนี้ครับเนื่องจากเกม Plague Inc นะฮะมีเนื้อหาบางส่วนที่ขัดต่อกฎหมายในประเทศจีนทำให้เกม Plague Inc ไม่มีวางจำหน่ายในประเทศจีนครับ Command and Conquer Generals นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่โดนพี่จีนแบนเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าในเกมจะมีภารกิจหนึ่งนะครับที่ผู้เล่นอย่างเราต้องเข้ายึดสถานที่ศูนย์การประชุมของนิทรรศการฮ่องกงครับเพื่อสร้างฐานใหญ่นอกจากนี้ยังมีฉากโชว์สถานที่สำคัญของจีนนะครับอย่างเทียนอันเหมินที่ถูกระเบิดนิวเคลียร์ทำลายฮะเพราะเหตุนี้จีนจึงได้แบนเกมนี้อย่างเป็นทางการครับเพราะมองว่าตัวเกมสร้างภาพลักษณ์เสียหายให้แก่ประเทศจีนและมีความเสี่ยงต่อด้านความมั่นคงของชาติ Football Manager สองพันห้า ใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าเกมบริหารทีมฟุตบอลที่ไม่มีอะไรเลยจะถูกแบนในประเทศจีนฮะเหตุผลการแบนเนี่ยมันนิดเดียวจริงๆนะฮะเนื่องจากตัวเกมเนี่ยเขามีการโชว์ธงชาติทิเบตธงทิเบตนี่แหละครับที่เป็นประเด็นเนื่องจากทิเบตนะครับเขาเป็นประเทศเอกราชที่แยกตัวจากจีนซึ่งปัจจุบันทิเบตก็เป็นเขตการปกครองของตนเองนะครับพอพี่จีนเห็นเกมทำแบบนี้ก็ไม่พอใจครับแบนเกมทันทีฮะมันถึงขั้นที่ทีมพัฒนานะครับเขาต้องสร้างเวอร์ชั่นใหม่เพื่อวางจำหน่ายในจีนโดยเฉพาะเลยนะครับทำให้ตัวเกมกลับมาวางขายได้ใหม่อีกครั้งในจีนฮะ Devotion นะฮะเป็นเกมสยองขวัญนะครับที่ตัวเกมนะครับมีแอบจิกกัดประธานาธิบดีสีจิ้นผิงครับโดยมีการแอบใส่ข้อความภาษาจีนนะครับที่เปรียบเทียบประธานาธิบดีของจีนว่าเหมือนกับวินนี่เดอะพูฮะคืออินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาจะล้อว่า สีจิ้นผิงเนี่ยเหมือนกับวินนี่เดอะพูนะฮะรัฐบาลเขาก็เลยสั่งแบนเรื่องวินนี่เดอะพูพร้อมกับตัวละครหมีพูนั่นเองฮะพอตัวเกมเขาแอบจิกกัดประเด็นนี้ลงไปเนี่ยก็เลยทำให้เกมโดนแบนและถูกถอดออกจากร้านค้าฮะแต่ท้ายที่สุดเกมก็กลับมาวางจำหน่ายในจีนได้อีกครั้งนะครับหลังจากที่ทีมพัฒนาเขาเอาไปปรับแก้ไขฮะใครมันจะไปเชื่อล่ะครับว่าเกมน่ารักที่ไม่มีพิษมีภัยอย่าง Animal Crossing New Horizon นะฮะจะถูกแบนในประเทศจีนครับเกมนี้ได้รับคำชื่นชมจากแฟนเกมและนักวิจารณ์นะครับรวมไปถึงตัวเกมยังได้เสนอชื่อเข้าชิงรางวัลมากกว่าสิบรางวัลและประสบความสำเร็จทางการค้าอย่างมากทำเอาซะค่าย Nintendo ยิ้มกุ้มกิ่มเลยฮะแต่จะมีอยู่ประเทศหนึ่งที่ยิ้มไม่ออกและกุมขมับนั่นก็คือประเทศจีนครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเกมนี้ถึงถูกแบนในจีนนะครับมีนักเคลื่อนไหวในฮ่องกงนะครับที่ชื่อโจชัววองได้ใช้เกมนี้นะครับในการประท้วงรัฐบาลจีนเนื่องจากช่วงเวลานั้นนะครับเกิดโรคโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดนะฮะทำให้หลายคนนะครับไม่สามารถประท้วงรัฐบาลได้และก็ใช้เกมนี้แหละครับเป็นตัวแทนประท้วงรัฐบาลจีนฮะนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมเกมนี้ถึงถูกรัฐบาลจีนแบนทำให้เกมเมอร์ชาวจีนหลายคนนะครับไม่สามารถซื้อเกมนี้ได้เว้นแต่จะต้องซื้อจากต่างประเทศเท่านั้นครับแต่คนที่มีแผ่นเกมหรือตัวเกมแบบดิจิตอลอยู่แล้วเนี่ยยังสามารถเล่นได้นะครับ Kane and Lynch ทู Dog Days นี่เป็นเกมแนวอาชญากรรมนะครับที่ไม่ถูกใจกองเซ็นเซอร์จีนครับภาคต่อของเกมนี้นะครับจะเริ่มต้นที่เมืองเซี่ยงไฮ้ฮะรอบนี้คู่หูคนกระหม่อมบางนะฮะต้องเผชิญหน้ากับคอมมิวนิสต์จีนตัวเกมยังโชว์สังคมจีนที่เต็มไปด้วยอาชญากรและนักการเมืองจีนที่ไร้จิตสำนึกครับผมพูดถึงขนาดนี้แล้วครับถ้าเกมมันยังวางขายอยู่เนี่ยมันก็ไม่ใช่ประเทศจีนแล้วครับภาคต่อ Kane and Lynch Dog Day จึงไม่ได้ไปต่อกับประเทศจีนครับ จี ที เอ ฮะต้องบอกว่าทุกภาคของ จี ที เอ เนี่ยมันเสี่ยงที่จะโดนแบนได้เสมอนะฮะไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนหรือประเทศอะไรก็ตามนะฮะแต่มันจะมีอยู่ภาคหนึ่งครับที่พี่จีนไม่เอาเลยนะครับและยังไงภาคนี้ต้องไม่ได้ขายในประเทศกูนั่นก็คือภาค China Town War ครับแม้ว่าเนื้อเรื่องของเกมจะถูกเซตในอเมริกานะฮะแต่มันก็มีคำว่า China Town เนี่ยแหละฮะเข้ามาปนอยู่ในเรื่องตั้งแต่ชื่อเกมแล้วไหนจะตัวละครหลักเกือบทุกคนนะครับเป็นคนจีนและเป็นอาชญากรส่วนใหญ่พวกเขาครับประสบความสำเร็จในโลกใต้ดินที่จีนก่อนจะมาอเมริกาฮะรัฐบาลจีนเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับทำให้ตัวเกม จี ที เอ China Town War นะฮะถูกแบนไปในที่สุดครับและนี่ก็คือเกมที่ถูกแบนในประเทศจีนฮะผมว่าเกมเมอร์ชาวจีนเขาก็คงเหมือนบ้านเราแหละมั้งเวลาเห็นเกมที่ตัวเองรักโดนแบนเขาก็คงบ่นไม่น้อยแหละครับเราต้องเข้าใจด้วยว่ามนุษย์ไดโนเสาร์เนี่ยมันมีอยู่ทุกประเทศแหละนะฮะเกมบางเกมมันก็จะมีทั้งด้านที่ดีกับไม่ดีปนอยู่ในเนื้อเรื่องของเกมแหละครับเพียงแต่ผู้ใหญ่บางคนเนี่ยดันไปจำแต่ด้านที่ไม่ดีและก็มานำเสนอนะฮะชักจูงว่ามันไม่ดีไม่ต้องไปเล่นกูจะแบนนะฮะทั้งที่ความจริงเนื้อหาที่ดีมันก็มี นะครับจริงๆก็ยังมีอีกหลายเกมเลยนะครับที่โดนแบนแต่ไม่ได้หยิบมาพูดในคลิปนี้นะฮะไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะทำ อี พี ต่อไปให้รับชมนะครับผมโอเคครับก่อนจากกันถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JZB กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ JZB
Now I'm in the game, I was on the bench. On the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it with the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again.